ทำงาน 2 ปีได้ค่าจ้าง 20 ล้าน เปิดบ้านซิโก้ หลังไปคุมทีมเวียดนาม เชื่อได้เลยว่าใครที่เป็นแฟนบอลไทย คงรู้จักเขาเป็นอย่างดีแน่นอน เพราะว่าเขานั้นทำผลงานให้กับประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยไว้อย่างมากมายสำหรับซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ที่ถึงแม้ว่าตอนนี้เขานั้นจะทำงานอยู่ต่างประเทศเป็นหลักก็ตาม บอกได้เลยว่ารายได้ของเขาคนนี้ไม่ธรรมดาเลย ไปดูกันว่าจะร่ำรวยขนาดไหน โดยย้อนเวลากลับไป เขาเป็นเด็กหนุ่มที่ชื่นชอบในด้านการเล่นฟุตบอลอย่างมาก และเขามีโอกาสที่ขึ้นไปเล่นระดับทีมชาติในปี 2533 โดยติดหนึ่งในทีมชาติไทย ยุคเยาวชน ก่อนที่จะติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในปี 2536 เขาเป็นหนึ่งในทีมชาติไทยที่นำฟุตบอลไทยไปชนะมากมายหลากหลายรายการ คนไทยที่เชียร์บอลตอนนั้นมองเขาเป็นอนาคตของบอลไทยเลยทีเดียว โดยนัดสุดท้ายที่เขาเล่นในฐานะทีมชาติคือ นัดพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่สนามศุภชลาศัยเมื่อปี 2550 หลังจากนั้นเขาก็ผันตัวเป็นครูฝึกสอนจนก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ ก่อนที่จะลาออกไปและได้รับโอกาสจากทางเวียดนาม โดยสโมสรเวียดนาม ฮองฮัน ยาลาย ได้ทุ่มเงินกว่า 20 ล้าน ให้เขาไปคุมทีมนักฟุตบอลเวียดนาม โดยเขาสามารถคุมทีมได้ดี ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก dailylifeexpress.com